มันคือตำนานอย่างประมาณ แจ็คเดอะริปเปอร์หรืออะไรเงี้ย
อ่าน่าจะประมาณนั้น
คือเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เลื่องชื่อเลยแหละ
อืม
และถูกนำมาทำเป็นหนังอ่ะ เป็นหนังเวียดนาม
เป็นหนังเวียดนาม
เออ ชื่อเรื่องว่ากุมารทอง
ราคะเฮี้ยน
เออต้องมี
ราคะ
เออ ต้องมีใช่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 
เออราคะ กุมารทองราคะเฮี้ยน
เรื่องนี้เนี่ยกล่าวถึง ชายหนุ่ม
อืม
ที่เป็น มีอาชีพเป็นหมอผีแล้วกัน
ใช่
หมอผีที่ลักษณะคล้ายๆเป็นหมอตำแยด้วยในระดับหนึ่ง คล้ายๆแบบรักษาโรคได้ด้วย ใช้สมุนไพรสมุนไพร หนังเรื่องนี้ set up ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
ด้วยท้องเรื่องที่มันเป็น
อ่า
location ที่มันเหมือนคล้ายๆว่าก็เป็นภาพ
ชนบท
ชนบทอะภาพจำของเราคือเวียดนามใช่ไหม
เออ
ที่ไม่ใช่เมืองใหญ่ถึงเมืองใหญ่ก็ยังไม่เจริญนี่เป็นชนบทของเมืองที่ไม่เจริญอีกทีหนึ่งอะ
ใช่ เออ เออ เออใช่
เรื่องความเชื่อบางอย่างเนี่ยมันก็โดน set up ขึ้นมาในโลกแบบนั้นให้น่าเชื่อถือมากระดับหนึ่งนะ
อ่า อ่า
การเป็นหมอผีเนี่ยมันไม่ใช่คือไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์อย่างเดียว
อ่า
มันมีทั้งเรื่องวิชาการรักษาแพทย์แผนโบราณโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออเออ อืม อืม
ซึ่งก็น่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะ
ใช่ ดูไม่เคอะเขินที่มาอยู่บนแผ่นฟิล์มนะว่า
ใช่
ว่า เอ๊ะ หนังหมอผีจะมาอะไรเงี้ย
เออมันอะไรวะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงเหรออะไรเงี้ยถึงจะป่าหัวมาว่าเป็นสร้างจากเรื่องจริงก็เถอะ
เออแต่ ใช่แต่ว่ามันคือเกิดขึ้นในยุค
อืม
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งณสังคมของเรา เราจะ เราจะเข้าใจได้เราเป็นคนไทยเราก็เข้าใจได้ว่า
อืมอืม
เอ่อ ย้อนกลับไปเนี่ย การมีหมอผี การมีหมอตำแย
อืม
ในชนบท ใครอยู่บ้านต่างจังหวัด ไกลปืนเที่ยง
อ่า
จะรู้เลยว่าสังคมมันประมาณนี้แหละ
ในระดับสังคมแบบนั้นด้วยอ่าอย่างบ้านเรายังไล่ผีปอบกันอยู่เลยปัจจุบันเนี้ย
เออ อืม อืม อืม
ก็ยังยังยังให้เห็นว่าเออว่าประเทศเพื่อนบ้านก็มีความเชื่อ
เนี่ย
อ่
อืม
แบบนี้เช่นเดียวกันในเวียดนามเพราะว่าพอ
า อืม
พอพอมารู้จริงๆก็คือมันถูกการยอมรับนะ
อ่า
อาชีพนี้หมอยาพื้นบ้านมีใช้สมุนไพรด้วย
อืมอืม อ่า อ่า อ่า
แล้วก็มีใช้เวทมนต์ด้วยแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
ถอนคุณไสยถอนอะไรก็ว่ากันไปพอไปจับตัวปุ๊บก็ต้องถอนคุณไสยทุกคนน่ะ
อ่า อ่า อ่า
เฮ้ยมันมีความเชื่อที่คล้ายคลึงกับประเทศเรา
อืม
ไอ้เรื่องตำราสมุนไพรเนี่ยฝั่งเอเชียเหมือนน่าจะมีพื้นฐานเดียวกันหมดอ่ะ แล้วก็เอาโอเคเรื่องตำนานหมอผีเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขมรไทยลาวเวียดนามเนี่ยมันก็มีจุดร่วมเดียวกันนะ
อ่า
มันมีมันมีความเชื่อบางอย่างที่ศาสตร์บางอย่างที่ น่าจะมาที่มาเดียวกันด้วยซ้ำไปเออ
อ่า พวกหมอผีเขมร
ใช
หมอ่ผีอะไรเงี้ย ใน
การเล่นของอะไรเงี้ยอืม
เออ ในลุ่มน้ำแถวนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ที่มันคงจะมีวัฒนธรรมที่มันคล้องกันอยู่
อ่าคือถ้าย้อนกลับไปประมาณแบบสมัยที่ยังไม่ได้เป็นประเทศชัดเจนหรือเป็นประเทศแล้วก็เถอะ
อืม
ย้อนไปร้อยสองร้อยปีก่อนเนี่ยตรงนี้มันคือคือเขาเป็นทวีปก้อนเดียวกันนะ
เออ
ที่มันมีพื้นฐานวิถีชีวิตใกล้เคียงกัน
อ่า
ระดับความเชื่อแบบเดียวกันเรื่องผีก็เรื่องใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย
อ่าา
คือมองว่าเออสุดท้ายแล้วพอถึงจะโดนแบ่งกลายเป็นประเทศแล้วก็เถอะแต่ว่าพื้นฐานความเชื่อด้านจิตวิญญาณด้านไสยศาสตร์เนี่ยมันน่าจะมีจุดเริ่มต้นเดียวกันมากกว่า
อืม มันฝังรากลึกอยู่ในพวกนี้แล้ว
ใช่ใช่
อืม
คือบางคนอย่างบ้านเรายังเชื่อผีเขมรยังเชื่อผีลาวถูกไหม
อ่า
คนลาวก็อาจจะเชื่อผีไทย
อืม
ก็มีอืมก็เป็นไปได้เป็นไปได้
จะ เขาบอกว่าเขมรอ่ะเขาบอกว่ากลัวกลัวผีไทผีประเทศไหนมากที่สุดเขาบอกกลัวผีไทยแต่คนไทยอ่ะกลัวผีเขมรมาก
<laughs>
มันมีพื้นฐานของความเป็นจริงว่าครั้งแรกมันก็เล่นทั้งรักษาทั้งจิตใจทั้งอะไรแต่ว่าหมอผีคนนี้ไปเล่น
อืม
ถลำลึกไปเล่นถึงสายมืดขึ้นมาก็เลยกลายให้เข้าสู่ด้านมืดของของความเป็นมนุษย์
คือ ใช่ถ้าเกิดดูจากปกก็จะเดาไม่ยากว่ามันคงมีเรื่องราวของการ การฆาตกรรม
อืม
การที่ต้องถึงเลือดถึงเนื้อบางอย่างซซึ่งหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริง
อืม
ซึ่งนั่นแหละเป็นจุดเด่นที่หนังพยายามจะจะจะนำเสนอเราอะ
คือ mood and tone หนังมันพาไปได้นะ
อืมอืม
คือโอเคตัวอย่างหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ยังมองว่าเออมันอาจจะมีอ่าเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยอย่างเหมือนที่เป็นลองของเคยเป็นเงี้ย
อ่า ผมกำลังจะพูดถึงลองของเลยว่าเอออืมอืม
เออมันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะแต่ว่าหนังมันมีพอสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่ตอนขึ้นต้นเรื่องมาเนี่ยมันก็พยายามบอกคนดูอยู่แล้วว่า
อ่า
เรื่องราวไสยศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้กำกับหรือทีมงานคิดขึ้นต่อเติมจากเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น
อืม อ่าอ่า
โอเคมันมาจากพื้นฐานความเชื่อไงว่าสิ่งที่ อ่ะสุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องโอเคมันพูดถึงคน ผู้ร้ายที่เป็นฆาตกรมีเอ่อความต้องการ ทางทางโลกนี่แหละแต่วิธีการใช้
เออ มีราคะ
เอ่อวิธีการ นะอะไรนะเขาเรียกว่า
ล่อเหยื่อ
วิธีล่อเหยื่อหรือกรรมวิธีการฆาตกรรมเนี่ย
เออ อ่า
ตอนแรกเราดูตัวอย่างยังมองเออมันน่าจะเล่นกับไสยศาสตร์ได้เยอะกว่านี้
อ่าอ่า
แต่สุดท้ายแล้วหนังเนี่ยมันไปเน้นที่งานการฆาตกรรมกันมากกว่าอืม
อื มคือประมาณนี้ว่าว่า ผู้ชายที่เป็นหมอผีเนี่ย
อืม
หลอกล่อหญิงสาว
อืม
โดยใช้ วิ
ไสยเวท
ใช่โดยใช้วิธีไสยเวทหล่อกล่อหญิงสาวแล้วก็เกิดเป็นคดีฆาตกรรมต่างๆมากมายประมาณนั้น
<laughs> อา อืม อืม อืม
อืม
ซึ่ง ผมอีกอย่างหนึงที่ผมรู้สึกคือ หนังเรื่องนี้มันถ้าเกิดใครไม่รู้ก่อนไม่รู้เรื่องคดีมาก่อน
อืม
มันเดาทางลำบาก
ใช่ใช่ใช่
คือ แม้กระทั่งตัวเอกที่เป็นหมอผีเนี่ยที่ก่อ
อืม
อืมฮึ
เหตุก่อคดีอะไรต่างๆเนี่ย เราไม่รู้พื้นฐานจิตเขาเลย
อืม
หนังไม่ได้บอกตั้งแต่ต้นว่าไอคนนี้ มันมีจิตแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาถึงมันก็โชะโชะโชะเลยแต่บางจังหวะก็เหมือนเป็นคนดี เหมือนจะดีแต่บางจังหวะก็ฆ่าอีกแล้ว
ไม่ต้องบอกว่านักแสดงเก่งมากนะ
เออแต่แต่นักแสดงเล่นได้ดีมาก
คือความรู้สึกคืออ่ะถ้าพูดกันตรงๆคือหน้าตาน่าเชื่อถืออะ
เออ
หน้าตารู้สึกเป็นคนดีอ่ะ
ใช่หน้าตารู้สึกล่อเหยื่อได้
ใช่แต่พอจังหวะที่เขาจะร้ายโอ้โหขนลุกเหมือนกันนะ
เออ เออเออ
มันจะเอามาหิตอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืม
เออ
แต่ปมมันก็มีมีเหตุผลของการเป็นครั้งนี้อยู่ก็คือแม่ผูกคอตายไง
อ่าใช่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 
เราเราก็พยายามจะเรียกแม่กลับคืนมาก็เลยเข้าสู่ด้านมืด
อ่าอย่างที่บอกมัน สำหรับผมเนี่ย มันไม่รู้ว่าผูกเรื่องดีหรือเปล่า ไม่รู้
อืม
เราได้แต่ติดตามไปเรื่อยๆว่า อ๋อฆ่าคนนี้จะฆ่าคนไหนต่อ จะเป็นอย่างนี้ไหม ความจะแตกไหม มันก็อยู่ประมาณเนี้ย ค่อยๆตามไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่สามารถปฏิปต่ออะไรได้ครับ
คือคือหนังมันถ้ามองอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าหนังมันขาดมันมีปัญหาเรื่องความ continue แต่มองว่า
อืม
mood and tone ของหนังมันเอาอยู่
อืม
การที่เราดูแล้วเรายังรู้สึกอ่ะพูดง่ายๆเราเอาใจช่วยตัวละครแล้วกันตัวละครที่ตกเป็นเหยื่อ
เออ ใช่ใช่
ตัวละครที่ตกอยู่ในฐานะลำบากที่ต้องเอาชีวิตรอดหรือจะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนเนี้ยมันทำให้เราลุ้นระทึกได้
เออ เออ อืม
แต่ว่าความต่อเนื่องของเหตุการณ์อะคล้ายๆว่าเลวร้ายสุดๆแล้วสักพักเหมือนลืมอะ
เออเออ
กลับมาแบบเป็นกลางๆอีกแล้วกลับมาแบบอยู่ในภาวะปกติแล้วแล้วค่อยบิ้วใหม่อีกรอบนึงอะไรเงี้ยซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ
เออ เออ
สามสี่ ครั้ง
อ่า
มันทำให้การความต่อเนื่องที่เรารู้สึกว่าโอ้ยลุ้นระทึกว่าอ่ะต่อไปมันต้องโหดกว่านี้ลุ้นกว่านี้รุนแรงกว่านี้
เออ
ขาดช่วงไปมากกว่าอืม
อื ม อีกอย่างหนึ่งชอบตัวละครทุกตัว
อืม
ผมชอบทั้งแม้แต่ไอ้แก๊งคู่หูที่เป็นโจ๊กๆหน่อยตลกตลกหน่อย
อ่าอ่าอ่าเป็นตัวผ่อนคลาย
ทำได้ดีแบบลงตัวแบบดีเลยอ่ะ
อืม
ชอบเลยอ่ะ คือเราโผล่มันโผล่มาเราก็รู้สึก โอเคว่ะมาฮาก็ได้
อ่า
หรือจะมาเป็นชนวนของเรื่องต่อไปก็ได้เออ
ก็ได้ก็ได้เนี่ย
เรารู้สึกชอบ หรือแม้กระทั่งตัวน้องนางเอก
อืม
ที่ตกล่องปล่องชิ้น
อืม
ไปเป็นเมียของไอหมอผีคนนี้
อืม
คือเป็นคนพิการด้วย
อือฮึ
เป็นใบ้ด้วย เป็นใบ้อะไรอย่างเงี้ย และดันตกล่องปล่องชิ้นไปเป็นเมียเขาอีก
อืม
และไอไปเป็นเมียไอโรคจิตอีก เป็นฆาตกรโรคจิตอีก
อืม
เราก็เอาใจช่วยมันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เราเอาใจช่วยมันสุดๆเหมือนกันนะ เออ เรารู้สึกทำได้ดี ตัวละครหลายๆตัวเราชอบมากอะไรเงี้ย
คือ การ set up เหตุการณ์สมเหตุสมผล
เออเออ
น่าติดตามหมดเลยนะ
เออเออ
คือโอเคอย่างเรื่องพ่อนางเอกก็น่าสนใจ
อืม อืม
อ่าเรื่องเรื่องตัวนางเอกเองที่แบบเออตอนแรกเรื่องความสัมพันธ์กับหมอผีเนี่ยเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาตินะ
เออ
เรา
ความรักความรักที่เกิดขึ้น
เออเรารู้สึกได้นะว่าเออมันมีเหตุมีผลนะทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้ชอบไอ้ไอ้ฆาตกรคนนี้อะไรเงี้ย
เออเออ เออ
ซึ่งหน้าอ่าโอเคหน้าฉากอาจจะดูดีแหละแต่ว่ามันมีซีนที่มันให้เห็นถึงว่าความสัมพันธ์ที่มันมากมันมันมันเป็นเรื่องของด้านจิตใจเงี้ย
อืม
การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครอ่ะมันเป็นไปอย่างเป็นมีที่มาที่ไปน่าเชื่อถือแล้วกัน
อืม
เออเรื่องเรื่องพี่น้องอ่าเรื่อง
อ่า
น้องสาวไม่ใช่อ่าเรื่องน้องสาวจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะ detail
อ่าอ่า อ่า อ่า
detail ส่วนนี้มันจะหายไป
ใช่ ที่ไม่ได้บอกเราว่าเป็นน้องสาวแท้หรือไม่แท้
เอออะไรเงี้ยหรือกลุ่มเพื่อน
อืม
ไอ้สองไอ้แก๊งสองตัวนั่นอะไรเงี้ยเออที่ที่มีมีมีซีนให้จำอ่ะเออคือการ
อ่า อ่าอ่า
set up เหตุการณ์ในหมู่บ้านเนี้ยอยู่ในระดับดีเลย
เออ เออเออ
เออ ซึ่งทำให้เราเนี่ยอ่ะอย่างที่บอกว่าเราจำตัวละครได้อ่ะ
อ่า
เราอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกก็เหอะ
เออเออ
แต่ character เด่นมาก
เออ เออใช่
แล้วเราพอเรารู้จักเนี่ยเราเรารู้จักตัวละครพวกนี้แล้วอ่ะ
อืม
เราเอาเอาใจช่วยนะ ทุกตัวละครแม้แต่ไอ้สองโจ๊กตัวเนี้ย
เออ เออเออ
สองตัวตลกตัวเนี้ยที่ที่มาเมื่อผ่อนคลายเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้อยู่ในฐานะมาแค่ผ่อนคลาย
เออ
แต่มันมีเนื้อหามีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์ตลอด
เออ
ซึ่งทำให้เราลุ้นอยู่เหมือนกันว่ารอดไม่รอดหรือยังไง
พร้อมจะเป็นต้นเรื่อง
พร้อมจะเป็น
พร้อมจะเป็นตัวโจ๊กพร้อมจะเป็นเหยื่อได้ตลอดเวลาเออก็เลยชอบ
ใช่ใช่ใช่ อืมแล้วส่วนส่วนตัวนางเอกเองอ่ะถือว่าเจ๋งมาก
เออเออชอบผมชอบนางเอก
ว่ามันจะมีปัญหาอย่างเดียวคือการร้อยเรียงแต่ละเหตุการณ์มากกว่าว่า
อืม
ความต่อเนื่องของเหตุการณ์อย่างที่บอกว่ามันไม่ต่อเนื่องกันใช่ไหมล่ะ
อืม
ที่ในรู้ความรู้สึกนะก็คือแบบเหมือนกับว่าการเปิดปิดข้อมูลบางอย่างอ่ะมันรู้สึกว่า
อืม เออ
อ่าไม่สมเหตุสมผล
อืม
บางอย่างแล้วกัน
คือเราว่ามันขาดตรงนี้ไปนิดหนึ่ง
อืม
เรื่องการเชื่อมต่อแต่ละอันแต่อะไรอย่างเงี้ยทำไมคนไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ มองว่าไอ้ไอ้ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการที่มันเป็นเรื่องจริง
อืมอืม
แล้วการที่ไอ้ detail บางอย่างที่มันเป็นเรื่องพูดง่ายๆว่าเรื่องเรื่องส่วนตัวมันไม่มีใครรู้นอกจาก
ตัวละครเออคนจริงๆคนจริง
คนคนจริงอ่ะที่จะรู้อ่ะซึ่งคิดว่าเขาคงไม่ได้ไม่ได้ข้อมูลส่วนนี้มาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆอ่า
หรืออาจจะบางอย่างอาจจะไม่อยากอยากนำเสนอในหนังก็ได้อืมคิดว่าอย่างนั้น
อืมอืม แล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าจะเล่ากันจริงๆเนี่ยมันเล่าเยอะนะ
อืม
เหยื่อหลายๆคนมันเล่าเยอะมากนะ
อืม
ฉะนั้นมันอาจจะเลย ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันเยอะมันยาวอะไรเงี้ยอาจจะมีการตกหล่นบ้างตรงนั้นอะแต่อารมณ์ของนั้นอะทำได้ดี
อืม อืม ทำได้ดี
ได้ลุ้นได้อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกอะลองนึกภาพว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอะ
อืม
เรื่องนี้เป็นตำนานบทหนึ่งในเวียดนามเลยนะ
ใช่ใช่ประมาณประมาณซีอุยบ้านเรา
มันคือ ใช่มันมันคือตำนานอย่างแจ็คเดอะริปเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าน่าจะประมาณนั้น
คือเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เลื่องชื่อเลยแหละ
อืม
และถูกนำมาทำเป็นหนังอะแค่นั้นประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
ก็ก็ต้องบอกว่าเอ่อมัน set up ดีนะ
อือฮึ
อืม
มันให้ detail มากพอที่จะทำให้เราเชื่อ
อ่า
ว่าอ่ะมีตัวละครมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นจริง
และมีโลกแบบนี้
มีโลกแบบนี้จริงอะไรเงี้ยเออด้วยความด้วยการนำเสนอผ่านแนวความคิด
เออ อืม
อืม
อ่าอย่างที่เราคุยกันว่าอย่างตอนที่จอมขมังเวทเนี่ย
อืม
ขนาดนั้นเป็นศาสตร์ของบ้านเราเองเนี่ย
เออเออ
หนังมันยังให้ detail ไม่มากพอที่เราจะเข้าใจได้นะ
เออเออใช่ใช่
ว่าว่าสิ่งที่มันจะสิ่งที่มันใช้ในหนังคืออะไรอ่ะ
อืม
โอเคหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นการบอกเล่าง่ายๆมีคนสอนด้วยซ้ำไปแต่มันทำให้คนดูเข้าใจได้ว่าตัวละครกำลังทำอะไรอยู่
อ่า เออเออ
ถึงจะเป็นศาสตร์ที่เราไม่เราไม่รู้จักก็เหอะ
เออ อืม
แต่เราเชื่อว่าในหนังเนี่ยศาสตร์นี้คือของจริง
เออ
ผ่านการเล่าของตัวละครผ่านการกระทำ
ในยุคเวลาแบบนั้น
ใช
มัน่มีศาสตร์แบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถึงถึงไม่มีจริงเหอะแต่การให้ข้อมูลระดับเนี้ยมันทำให้เราตามได้
อืม
ว่าสิ่งที่ตัวละครทำทำเพื่ออะไร
เออ เออ
มันไม่ใช่ว่าเป็นศาสตร์ที่ลึกลับแล้ว ไม่อธิบายด้วยซ้ำไป
เออ
เราก็ดูว่าเออแล้วมันทำไปทำไมอะไรเงี้ยซึ่งมันเกิดกับหนังที่มันเป็นหนังหนังที่มันเป็นความลี้ลับหลายๆครั้งที่เราดูแล้วไม่เข้าใจอย่างนี้นะ
เออ อืม เออเออ
แต่เรื่องนี้ถือว่าส่วนนี้ผ่าน อาจจะเป็นการให้ข้อมูลง่ายๆแต่ถือว่าทำให้เราเข้าใจได้
อืม เออ
สรุปแล้วมันไม่ใช่หนังผีใช่ไหม คือพอครั้งแรกเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่ามันรักษาได้มันมันมันมีเวทอะไรบางอย่างที่ใช้รักษาโรคได้
อ่า อ่า
เพราะว่ามันอ้างว่าเป็นหมอแต่มันก็ไม่เห็นผี
อ่า อ่า
เออแต่ว่าผีมันอยู่ในในจิต ซึ่งเราบอกว่าเออมันก็มีความน่าเชื่อถือนะ เพราะพวกสมุนไพรการใช้
อืมอืมอืม
การ
อารมณ์หมอตำแยบ้านเรา
เส
อืมอืม
เสพยา อะไรบางอย่างเลยให้เป็นภาพมโนพิเศษแล้วก็บ้าไปอะไรไปอะไรเงี้ยเราก็เออหนังอย่างเงี้ยมีมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเพราะว่าอ๋อมันโดนยามันสูบยาอยู่มันมันเล่นยาอยู่มันเลยเกิดภาวะสติเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยมีความเลียวอยู่ในระดับหนึ่ง
อ่า อืม อ่าอ่า เออ อ่าอ่า อ่า
คือมันมองว่าเป็นความฉลาดของหนังนะที่มันไม่ได้เล่าให้มันเป็นแฟนตาซีอ่ะ
เออ
คือสุดท้ายแล้วหนังมันอยู่ให้อารมณ์แบบหนัง thriller ฆาตกรรม
อ่า
ฆาตกรตามล่าฆาตกรเอาตัวรอดของเหยื่อ
อืม
อืม
ที่มีความด้อยกว่าทุกอย่างทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจ
เออเออ
การที่เอ่อคล้ายๆว่าตกอยู่ในภาวะดิ้นรนเอาตัวรอดอ่ะ
อ่า
หนังมาทำได้ดีในจังหวะแบบนั้นมากกว่าทำเป็นหนัง thriller ได้เป็น
อืม
suspense ได้
อ่า
ซึ่งซึ่งโดดเด่นกว่าความเป็นหนังไสยศาสตร์
เออเออ
ที่ที่เล่นเล่นกับความเชื่อโอเคมันเหมือนอ่าตัวหนังเองมันก็พยายามจะบอกว่าอ่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อแต่
<laughs>
อืม
ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์มันได้อีกแบบนึงมองในฐานะที่มันเป็นเอ่อความลุ้นระทึกในฐานะฆาตกรก็ได้อารมณ์อีกแบบนึง
อืม อ่า
คำว่าไสยศาสตร์คืออาวุธของเขาอ่ะ
อืมอืม
นี่คืออาวุธของฆาตกรถ้าคนอื่นอาจจะใช้มีดใช้ปืน
อ่า
แต่ไอคนนี้ใช้ไสยศาสตร์ในการหลอกล่อเหยื่อ
เออ เออดอกจันนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่ดูชื่อเรื่อง
อืม
และคิดจะว่ามีไอเด็กหัวจุก
เอะเอะแล้วก็เดิน
<laughs> โผล่มาแล้วพ่อมันจะกินแล้วแล้วว่ะไปเปลี่ยนไพ่มันด่วนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะไม่มีไอเด็กจงกระเบนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเลย
อืม
ว่าอันนี้ยังมองว่ามันเป็นการเอ่อโอเคสุดท้ายแล้วความเชื่อพื้นฐานจะใกล้เคียงกัน
อืม
แต่ว่ามันเหมือนกับว่ายังมันมีความต่างกันแล้วกัน
อ่า
กุมารทองบ้านเขากับกุมารทองบ้านเราจะไม่เหมือนกัน
เออผมก็เลยตอนแรกเราเรานึกว่าเราจะไปเจอเด็กสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม
อ้าว
ตอนจะต้องมี
หรือผีเด็ก
ผ่าหญิงท้องอะไรสักอย่าง
เออใช่ใช่ใช่
แต่ไม่แต่ไม่ใช่เลย
ต้องบอกว่าส่วนนี้ส่วนนี้เป็นคือความต่าง
ไม่ไม่
เออ
นี่ภาพจำคือบอกว่ามันต้องควักเอาเด็กในท้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ควักเด็กเออลูกกอกเออ
อืม
ไปไปมามาไม่ใช่ไปเขามีวิธีการอีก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 ตำราหนึ่ง
เออ พูดง่ายๆว่าอธิบายอย่างนี้นะว่ากุมารทองของเขากับของเราอาจจะไม่ใช่แบบเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
เออ
แต่หนังมันก็ให้ข้อมูลได้มากพอที่เราจะรู้สึกได้ว่าเออมันเป็นพิธีกรรมของเขาอะ
เออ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 
โอเคมันอาจจะไม่เหมือนบ้านเรา
มันไม่ใช่เด็กที่จะมาตั้งตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
อ่าใช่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 
ฝึกวิชากุมารทอง
อืม แต่ก่อนอ่ะเราเห็นหนังแบบเนี้ยของไทยอ่ะเยอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลองของพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกหนังที่เป็น
หนังคุณภาพหนังคุณภาพหนังเล่นอารมณ์
หนังมี หนังมีอารมณ์ที่เล่าพื้นฐานของวัฒนธรรมประเทศนั้นแบบ
อืม
ชายขอบอะไรอย่างเงี้ย มันมันยังมันยัง work อยู่ว่ะสำหรับเรา มันยังทำให้เรากลัวได้ตนจนตอนเนี้ย
อืม
ผมยังรู้สึก เออขนลุกในบางฉากว่า
อืม
เฮ้ยมันน่ากลัว มันน่าพิศวงจริงๆว่ะถ้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
แต่ก่อนเราจะเห็นหนังอารมณ์นี้เยอะ หรือแม้กระทั่งเขาเล่นประเด็นฆาตกร
อืม
เขาก็กล้ายังกล้าเล่นอยู่ แต่บ้านเราเดี๋ยวนี้หนังพวกนี้หายไปหมดแล้ว
อืม
หนังหนังไทยแต่ก่อนกล้าเล่นเยอะมาก บุญเพ็งหีบเหล็ก มีหนังเล่นหนังคนบาปพรหมพิรามมี
อืม
หนังฆาตกรรมจะสร้างจากเรื่องจริงมี
อืม
หนังที่ไสยศาสตร์แล้วฆ่ากันถึงเลือดถึงเนื้อให้เห็นถึงความน่ากลัวมีแต่ยุคนี้คุณไม่เห็นอะไรอย่างนั้นอีกแล้ว
อืม อืม เออมันก็หายไปนานนะในหนังไทยนะอืม
ไม่เห็นเลย
ในภาษาของหนังอะหนัง
กูพูดแล้วน้ำตาจะไหลไหม
<laughs> หนังมันน่ากลัวมากหนังมันน่าแต่ภาพแย่ๆอะไรมันก็ไม่มีให้เห็นแต่บรรยากาศการสร้างบรรยากาศมันน่ากลัว
เออ เออเออ มันน่ากลัวบรรยากาศมันน่ากลัวจริงๆ
อืม
ทำให้เรารู้เลย พอผมไปดูผมรู้ซึ้งแล้วว่า เราไม่ได้รู้สึกว่าอันนี้มันเชยหรอก
อืม
แค่ว่าเนื้อเรื่องบางอย่างอะหมายถึงว่าทั้งหนังไทยและหนังอะไรเงี้ย มันอาจจะเล่าได้ไม่ดี
อืม
เราเลยไม่ชอบมันมากกว่า เราไม่ได้ชอบความเป็นหมอผี เราไม่ได้ชอบความ เราไม่ได้ไม่ชอบความงมงายหรอก
อืม
มันยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ
อืม
ทั้งแม้กระทั่งเอามาสอดคล้องกับเรื่องฆาตกรรมแบบเนี้ย เรื่องถึงเลือดถึงเนื้อ เรื่องที่เคยเป็นข่าวเป็นหน้าประวัติศาสตร์เงี้ย
อืม
มันมันมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ แต่หนังทุกวันเนี้ย หนังสังคมไทยเราอะไม่ ผมไม่รู้แล้วกันนะ อาจจะไม่กล้ากันแล้วก็ได้ ไม่กล้าเล่นอะไรอย่างนี้ที่มันรุนแรงแล้วแล้วแล้วก็ได้
ไม่หรอกก็มองว่าความนิยมมันลดลงนี่แหละอืม
เออแต่ว่านั่นแหละ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำให้ดีอ่ะ มันดีได้นะ
ใช่ใช่ใช่
บรรยากาศน่ากลัวมันน่ากลัวได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เรื่องเนี้ยทำให้นึกถึงหนังไทยสมัยก่อนหมดเลย
อืม
นางนาคอะ
เออ ผู้หญิงหน้าไทยแบบอะไรอย่างเงี้ย หรือหน้าหรือหน้าแบบ
หน้าหน้าเอเชีย
หน้าเอเชียหน้าบ้านๆอ่ะ
นี่เสียง
อืม
เหมือนเราที่เหมือนที่เราเห็นมะหมี่นั่งขูดมะพร้าว เราเราเห็นพวกนั้นอ่ะ มันรู้สึกเรารู้สึกถึงความว่าวัฒนธรรมเราเราสัมผัสได้ง่าย และเรากลัวด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ไม่คือจริงๆยังต้องบอกว่าความโดดเด่นของเรื่องเนี้ยคือมันเอาไสยศาสตร์นี่แหละ
อืม
เอาความเชื่อพื้นอ่าพื้นบ้านนี่แหละแต่หนังมันเล่าเป็น
อ่า
thriller นะเล่าเป็นภาษาสากลนะ
เออ เออเออเออ
เออการเอาชีวิตรอดการต้องแบบโดนตกเป็นเหยื่อ
อืม
หรือการโดนอยู่ในฐานะโดนล่าผู้ล่าผู้ถูกล่า
เออเออ
อืม
อะไรเงี้ยนี่คือภาษาสากลนะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ถ้าคุณทำส่วนนี้ให้สนุกได้ให้ลุ้นระทึกให้ตื่นเต้นน่ะ
เออ
ยังไงก็สนุก
เออเหมือนที่ลองของเป็นอย่างที่บอกลองของก็ทำได้แบบนี้เลยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
คือคือเล่าเล่าเล่า background เนี่ยเป็นท้องถิ่น
ถูกต้อง
แต่เล่าการเอาตัวรอดการหนีการอะไรบางอย่างเป็นภาษาสากล
ถูกต้องอืม
การเซตโลกให้ให้หนีได้เอาของมาแก้อะไรเงี้ยมันเป็นสากลที่
ใช่ใช่
อืม
สร้างสร้างสถานการณ์ให้เราติดตามได้อะอันนี้สากล
มันลุ้นระทึกมันไม่ใช่หนังผีไงที่
เฉพาะกลุ่มที่แบบดูได้แค่ภูมิภาคนี้
ใช่คือถ้าหนังผีเนี่ยเอ่อมันก็มีภาษาสากลมันก็มีอยู่
เออ
ความน่ากลัวคืออะไร
เออเออ
ความแหวะคืออะไร
เออเออเออใช่
พอว่าไปเป็นหนังอย่างเงี้ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมัน เป็นหนังฆาตกรโรคจิตอ่ะ
เออ
ความตื่นเต้นของความสนุกของมันคืออะไร
เออเออ
มันมันเรื่องนี้มันทำได้ไง
อ่า
การที่เออไม่ต่างจากเราดูหนังฆาตกรฆ่าต่อเนื่องของฮอลลีวูดนั่นแหละ
เออเออ
อืม
ที่โอเคว่าพื้นพื้นฐานของตัวฆาตกรไม่ใช่แบบที่เราเคยเห็นมาก่อน
อ่า
มันใช้อ่าพื้นฐานมันคือเอเชีย พื้นฐานมันคือไสยไสยศาสตร์
อืม
แต่การตามล่าเหยื่อ การคุกคามเหยื่อ การที่
ใช้ไสยศาสตร์
ใช่
เออเนี่ยอุปกรณ์ในการฆ่ามันเนี้ย
เราเราลุ้น เออเราลุ้นอะไร เราลุ้นเหยื่อว่าใครจะรอดใครจะตาย
เออประมาณนี้ผมเลยรู้สึกว่า
อืม
ไม่รู้ว่าหนังประเทศเขามีแบบนี้เยอะขนาดไหนแต่ผมรู้สึกคิดถึงทำให้ผมพอเดินออกจากโรงคิดถึงจังเลยคิดถึงหนังไทยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าอาจจะเล่าเรื่องไม่ดีนะ
อืม อืมอืม
แต่เรื่องอารมณ์เนี่ย
เอาอยู่
เออทำให้เราหวนนึกได้แล้วก็รู้สึกว่ากลับไปกลับไปคิดถึงหนังเก่าๆที่ทำให้เรากลัว
อืม
อืมอืม
ให้เราระทึกได้ฉะนั้นให้คะแนนไหม
อืม อืม
อ่ะ
หนังดูสนุกนะแล้วก็พาเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมูดโทนหนังประเภทเนี้ย
อืม
เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
อืม
และความตั้งใจงานละเอียดมาก
อืมอืม
ให้แปดคะแนน
แปดโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ให้คะแนนสูงนะเนี่ยอ่ะพี่
อืม คือจริงหนังก็ถือว่าดูสนุกนะ ถึงจะมีเอ่อข้อบกพร่องบางอย่างให้ให้ให้รู้สึกตะขิดตะขวงใจบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เอ่อความน่าเชื่อถือของเหตุการณ์บางเหตุการณ์ หรือเหตุผลตัวละครบางอย่างมันมัน
อืม
ผิดเพี้ยนไปนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็มันก็ถ้าถือถ้าบอกว่าต้องต้องเรียกว่าไม่
เออเออ
smooth แล้วกันอ่าแต่ว่าอารมณ์หนังเอาอยู่นักแสดงถือว่าใช้เจ๋งเลย
เออ เออเออ
เรา
เออใช่นักแสดงดีมาก
เออตัวละครทุกตัวต้องแบบว่าเออมีบุคลิกมีมีภาพจำที่ดี
อืม
มี character ที่เราเออ
อืม
สามารถที่จะตามได้ที่จะอินได้อ่าจะบอกว่าควรลองหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า อ่า
เออแต่ว่าก็ก็มีดีให้ลองอ่ะ
อ่า
อืมอยู่ในฐานะที่เออดูได้ไม่ขี้เหร่แล้วกัน
อืมอืม
ให้คะแนนที่ หกจุดห้า ครับ
อ่าโอ้หกจุดห้าโอเคสำหรับผมเนี่ยให้ที่หกจุดห้าเหมือนกันครับ
อืม
อืม
มันเป็นความ
อืม
ฉลาดของการเก็บข้อมูลวัตถุดิบจากประเทศตัวเอง
เออเออ
แล้วมาย่อยเล่าจากด้วยภาษาของภาพยนตร์แล้วเล่าออกไปให้เป็นสู่สากลเราเชื่อมีความน่าเชื่อถือในเรื่องนั้นและมีความเป็นไปได้ว่าอ๋อไสยศาสตร์จริงไม่จริงไม่รู้หรอกแต่มีความจริงชุดหนึ่งว่ามันมีสมุนไพรมันมีเรื่องของฆาตกรโรคจิตเรื่องของ
เออเออ อืม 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 เออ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 
ความจริงไม่จริงอยู่
เออ
คือเพราะว่ามันมีความเป็นภาษาสากลอย่างเงี้ย
เออ
คืออ่ะสมมติว่าอ่ะเราเองหรือฝรั่งเงี้ย
เออ
มาดูเงี้ยคือไม่รู้จักหรอกไสยศาสตร์บ้านเขาเป็นยังไง
อืม
อืม
แต่ยังสนุกกับเนื้อหาที่เป็น thriller ได้
เออ
อืม
การตามล่าตามฆาตกรอะไรเงี้ยมันก็ยังมีมีความสนุกส่วนเนี้ยมาทดแทนกับ
เออ เออ
กับพื้นฐานที่อาจจะเออโอเคมันแล้วแต่กลุ่ม
อ่า
แต่ว่าเอ่อความเป็นสากลมันก็สามารถที่ทำให้คนอื่นสนุกได้ที่ไม่ต้องเข้าใจวัฒนธรรมบ้านเขามากถึงขนาดรู้หรอกว่าคือพิธีกรรมอะไรหรือไสยศาสตร์เขาความเชื่อประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่ความสนุกส่วนที่เป็นเป็น
อ่า อืม เออเออ
thriller ก็เอาอยู่
อ่า
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือหนังเรื่องหนังของคนชายกรอบ
อืมอืม
เนื้อหนังชนบทน่ะ
อืม
ในประเทศไทยก็หาดูยาก
เออเริ่ม
เพราะจริงๆพอมันมา
ถ้าไม่นับถ้าไม่นับแสงกระสือที่ผ่านมา
พอมันมีหนังแบบนี้ให้ดู โอเค
อืม อ่า สรุปแล้วสิริรวมคะแนน
อืม
doc หนังอยู่ที่ เจ็ด คะแนนครับ
โอ้
อืม
โอ้โห
โห
คืออย่างที่บอกอารมณ์มันถึงหมด แค่อาจจะมีเนื้อเรื่องที่มันปะติดปะต่อกัน และให้ข้อมูลเราได้ไม่
อืม
ไม่ลื่นไหลขนาดนั้นแล้วกัน
หรือว่าจังหวะหนังอาจจะมีจุดพลาดบ้างแค่นั้นเองเออ
เออเออ ถ้าเกิดใครจะบอกว่า โอ้ย ก็เราเคยทำหนังยุคแบบนี้มาแล้ว ตอนนี้เราพัฒนาหมดแล้ว
อ่า
ผมว่าไม่ใช่ ผมรู้สึกว่าหนังฝรั่งยังมีหนังที่เล่าเรื่องแค่ monster ล้วนๆ
อืม
evil ล้วนๆปีศาจล้วนๆนั่นคือรากของเขาอะที่เขามีเรื่องปีศาจเรื่องมนต์อะไรของเขาอยู่ยังมีอยู่
อืม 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 ใช่ใช่
เขาก็ยังมีอยู่ เรายังเห็น Scary Story to Tell in the Dark
อ่า
เรายังมีหนังปีที่ผ่านมาอย่างเช่นพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เรายังเห็นอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยไม่เชยเลย เล่าให้สนุกอะสนุกเลย
ว่าจริงๆ เออมันคือการความช่ำชองการเล่าเรื่องมากกว่า
เออเออเออ
คือโอเคคุณจะหยิบตำนานหยิบพื้นเพอะไรก็ตามมาเป็นท้องเรื่องอะ
อืม เออ
แต่ความสนุกมันคือการเทคนิคการเล่าเรื่องนะ
เออ ให้อารมณ์ได้ไหม
ให้ให้ให้สนุกให้ตื่นเต้นให้ลุ้นระทึกมันคือเทคนิคการเล่าเรื่องมากกว่า
เออ ขอแค่ background อยู่ที่ไหนก็ได้แต่
ถูกต้อง
background อะไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามเขมร
อืม
หรืออเมริกาหรือยุโรป
ใช่
แต่พวกมนต์ดำแม่มดอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เล่าแบบไหนอะพื้นที่ไหนอะขอแค่เล่าให้อารมณ์มันได้ เออ
ใช่คือคุณเซตหน้าไม่น่าเชื่อถือระดับหนึ่งแล้วคุณเล่าเรื่องให้น่าติดตามอีก
เออ อืม
ผ่าน
เออแค่นี้เอ
ถ้าบอก
แค่นั้นแค่นั้นเองเออ
งคอมีเออ
ถ้าบอกว่าในอาเซียนเนี่ยนะประเทศไทยเป็นอุตสาหกรรมบันเทิงบันเทิงน่าเรียกว่าเป็นภาพยนตร์มากที่สุดใน
หนังผี <laughs> เออ
ไปมาบอกว่าถ้าเขาเทียบกันบอกว่าเฮ้ยฟิลิปปินส์เขาก็เจ๋งนะเว้ยหนัง art หนังอะไรเขา
เออ
ว่าประมาณว่าบ้านเรามีแต่ปริมาณเลย
เยอะมาก <laughs>
<laughs> เพราะว่าเอาจริงๆนะสิงคโปร์โผล่มาทีนี้ก็เป็นกระแสหนัง
เออเออ
เอ
สิงคโปร์ก็เด่น
ใช่
อ
มาเลอาจจะไม่ค่อยได้ยินฟิลิปปินส์ก็โผล่มาแบบโหจี๊ดอินโด
เออ
เออเ
เงี้ย
เออ
ออ
เวียดนามเองก็เราก็เห็นแล้วเขมรก็เคยได้เข้าชิงอ่าสารคดียอดเยี่ยมในเวที
เออเออ เออ เออ
ในเวทีโลกมาแล้ว
อืม
ใช่ใช่ใช่
ลาวก็มี
อืม
พม่าพม่าก็พอมีเรื่องสารคดีอยู่อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าประเทศไทยมีแต่ปริมาณหรือเปล่า
อืม เออคือ
อันนี้เราไม่ได้พูดนะ
เออ
เราวัดจากความเป็นจริง
แต่นั่นแหละ ดูเรื่องนี้แล้วผมได้ข้อคิดแล้วก็สรุปได้ว่า ไอ้เรื่องประเด็นเนี้ยยังไม่เชยหรอก
อืมอืม
อืม
ให้ข้อคิดเลยว่าไอ้เรื่องประเด็นเนี้ยทำได้อยู่
อืม
ให้เรารู้เลยว่ามันยังมันยังไปได้ต่อ คุณจะเล่ายังไงอยู่ที่คุณแล้วและกัน ไอ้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 องค์ประกอบพวกเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่เชย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าคนไม่รับหรอกอะไรอย่างเงี้ยของแบบเนี้ยไม่ใช่
คือมันต้องผสมกันให้ดีนะ
อืม แค่นั้นเลย
อืม
แค่นั้นเลย
จริงๆอย่างที่บอกว่าหน้าหนังมันในความรู้สึกเราก็ไม่ต่างจากลองของไง
ใช่
คนที่ชอบแนวนี้ก็ยังมีอยู่
อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ชอบไม่ชอบยังไงไปดูมาแล้วก็ว่ากันไป
อืมใช่
ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้มาคุยกันได้ สองช่องทางครับ search ก็ Facebook แล้วก็ YouTube ครับ Doc Doc ตามด้วยคำว่าหนังครับ ก็จะเจอพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ก็ว่ากันไป แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้รับการแจ้งเตือนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ